กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นเดี๋ยวจะมากินข้าวแลงกุ้งเต้นมากินน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวน้องสิ ตำหมกพริกก่อน
อีเม
ตำหมกพริกก่อน ใส่พริกเผ็ดๆจังหน่อยพี่น้องมันจะแซ่บ เปลี่ยน สี่หาหน่วยพี่น้อง
เห็นก็สามคน
พริก พริกแดงกินดาพี่น้อง พริกแดงกินดา เผ็ดดีเลยล่ะ
อ่ะ ก่อน
ลูกสาวมาถือกล่องให้พี่น้อง ลูกชาย
กดลงนั่นล่ะ
กรอบแช่ตู้เย็นพี่น้องเลย
เธอต้องกดจังหวะ
เอากุ้งลงพี่น้องบัดกุ้งสดๆพี่น้องเนาะ กุ้งสดๆนี่ กุ้งสดๆเทลงมาพี่น้อง ใส่เครื่องก่อนพี่น้องไป นี่ล่ะข้าวคั่วอยู่ใส่ละ น้ำตาลพี่ข้าวคั่วพี่น้อง
กดให้เฮา
ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วจังหอมพี่น้อง นี่ ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าพี่น้องเนาะน้ำปลาร้า ขาดน้ำปลาร้าบ่แซ่บพี่น้องเลย ก้อยกุ้ง เป็นน้ำปลาร้าน้ำ ต่อมาก็คือ แป้งนัวผงชูรสพี่น้องเนาะใส่หลายแซ่บหลายมันว่าเฮาก็บ่ใส่หลายหลายย่านหัวโลนเนาะพี่น้อง ขี้ฝรั่งพี่น้อง ขี้ฝรั่ง ตัดข้าวเนาะ ตัดข้าวขี้ฝรั่ง ใส่หอมน้ำพี่น้อง ใส่หอม ผักหอมสดๆพี่น้องใส่กับผักชีฝรั่งตัดข้าว มากินข้าวแลงกันพี่น้องเด้อมื้อนี้หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ ทั้งก้อยกุ้งทั้งหมกปลาซิวพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ คือบักกอกพี่น้อง กอกแช่ตู้เย็นมันสิส้มให้มันเนาะหน่อยเนาะ ใส่มะนาวจักหน่อยก่อน ย่านบ่ส้มพี่น้อง บีบมะนาวลงไป ตำพี่น้องมา ตำแห้งมาเลยเด้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะกินบ่ อืม ใส่ปลาแดกนิดนึงพี่น้องพอดี
อีปอบ่ได้เสื่อมเหรอ
น้ำปลาร้าอีกน้อยพี่น้องมันจะจางใช่ไหม ปลาร้าแล้วก็ ปาดนิดนึง
กดแชร์กันนะเด้อ
นี่
บ่ได้เหรอ
เรียบร้อยพี่น้อง นี่สีสันหน้าตา เรียบร้อยพี่น้องเลย กุ้งเต้นแซ่บกรอบมากินข้าวแลงพี่น้องไป แซ่บๆครับ
เขาลืมปุ่ม
เสิร์ฟไป ยัง
เออไว้มันคือกดบ่ได้ขนาดเขาถ่ายให้เราดู
นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับบาดนี้ กินข้าวแลงกันพี่น้องบาดนี้
เก็บตัวทั้งนั้นแน่
มามาพี่น้องบาดมามาก้อยกุ้งหมกปลาซิวเอาถ้วยมาใส่หมกปลาซิวเนี่ย
บี มึงยกกับเขา บียกกับเขา
ลูกพี่ใช่แล้วหมกปลาซิว
สต๊อปบ่พอ
หืม มันพ่อที่เสิร์ฟอ่ะไม่กี่บาท เสิร์ฟได้ป่ะ